ค่ะเมื่อก่อนนะคะก็ป่วยเป็นโรคเนื้องอกในกล่องเสียงจนเป็นมะเร็งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพก็คือร้องเพลงประกวดร้องเพลงทุกเวทีแล้วก็ทำขวัญนาคแล้วพอจู่ๆก็เป็นเนื้องอกธรรมดาแล้วมันกลายเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายหมอบอกว่าอีกหกเดือนจะเสียชีวิต นะคะแต่ว่าหลังจากมามากินหลายๆยี่ห้อหลายๆบริษัทก็ยังไม่เจอบริษัทไหนที่จะรักษาตัวเองได้แต่มาที่นี่ก็มาล่องแพครั้งแรกเหมือนกับทุกท่านแต่พอเขาให้ชิมยาแค่ห้าซีซีดิฉันรู้สึกว่ามันเหมือนยาหมอแม้ที่ดิฉันเคยไปหาหมอมาแต่หลังจากนั้นกินได้ประมาณสามขวดก็รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงยายาที่ว่ามีทุกยาก็บอกได้หมดเลยว่ายาตัวไหนช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ว่าลองมาทุกบริษัทมาเจอที่นี่ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีเหล้าไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำผึ้งเพิ่งเจอที่แรกนะคะก็เรียกว่ารักษาร่างกายหมดมาหลายหลายล้านนะคะและหมอก็การันตีว่าอีกหกเดือนคุณเสียชีวิตกล่องเสียงค่ะ
ระยะที่
เอ่อ
ระยะที่ระยะที่
ระยะระยะสุดท้ายค่ะค่ะหมอบอกว่าอยู่ได้อีกหกเดือนก็คืออีกหกเดือนเสียชีวิตให้คิดถึงโรงพยาบาลนะคะนึกถึงความสุขแล้วก็นึกถึงปล่องเมรุ ยังไงเราก็ตายนะคะก็เลยชีวิตที่เหลือขอมอบให้แก่บริษัทนะคะก็ไม่ขอยึดอาชีพ บี พี ไปจนกว่าคนป่วยจะหายดีทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ
แล้วตอนตอนนี้ไม่ต้องกินยาอีกแล้ว
ไม่ต้องกินแล้วยาในโรงพยาบาลไม่ได้รับแล้วตามปกติ
แล้วเคยเคยคีโมไหมคะ
ยังไม่ถึงขั้นฉีดคีโมแต่ว่าเริ่มฉายแสง นะคะแต่ว่าหมอบอกว่าฉีดคีโมไม่ได้เพราะมันไปเบียดกับหลอดลม กล่องเสียงมีปัญหาตรงกล่องเสียงถ้าผ่าปั๊บก็ใบ ไม่มีโอกาสนะคะ
เป็นมะเร็งมากี่ปีนะ
เป็นมะเร็งตั้งแต่อายุยี่สิบแปดค่ะสิบปี
สิบปี
ค่ะ
ตอนนี้หายขาด
เป็นเนื้องอกเป็นเนื้องอกมาสิบปีแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเป็นมะเร็งก็คือสองปีหลัง แต่เริ่มต้นคือเนื้องอกในกล่องเสียงแล้วมันกลาย
ตอนนี้ไปตรวจไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไรแล้วค่ะปกติร่างกายแข็งแรงไม่ได้กินยาอะไรเลย
ไม่เหนื่อย